สวัสดีครับจะรับอะไรดีครับ
สวัสดีค่ะ ที่ร้านมีอะไรขายบ้างคะ
มีองุ่น
มีองุ่นเหรอคะ แล้วมีอะไรอีกนะ
ขนุน
ฮะ
ขนุน
ขนุน ใช่เหรอ อ่ะแล้วมีอะไรอีก
และมีส้ม
มีส้ม แล้วก็มีอะไรอีกคะ มีขนมไหม อยากกินขนมจังเลย
มีครับ
มีครับ ไหนดูซิขนมมีอะไรบ้างนะ โอเค ช็อกโกแลต แล้วมีอะไรอีก
แล้ว
ที่ร้านขนมเยอะจังเลย มีขนมสตรอเบอรี่ไหมคะ ขอดูหน่อย อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง อืม แล้วมี มีอะไรอีกนะ อะไรอร่อยอร่อยขอดูหน่อย อยากกินน้ำแอปเปิล ผลไม้ อันนี้คืออะไร น้ำอะไรคะ
นาแอปเปิ้ล
น้ำแอปเปิล โอ้แอปเปิลภาษาจีนว่ายังไงนะ
ผิงกว่า
苹果苹果แปลว่า
แอปเปิ้ล
แอปเปิลแล้วภาษาอังกฤษล่ะ พูดว่ายังไงคะ
แอปเปิ้ล
แอปเปิลเก่งจัง แล้วมีอะไรอีกนะ กำลังถืออะไรอยู่คะนั่นน่ะ
ก็กำลังถือช็อกโกแลตนี่ไง
ช็อกโกแลต โอ้ ช็อกโกแลตภาษาจีนว่ายังไงเฮ้ย
เดี๋ยวเขารีบ
巧克力โอ้โห เก่งจัง เอาช็อกโกแลตด้วยค่ะหนึ่งกล่องใส่รถเข็นให้หน่อย โอ้ ตอนนี้ในรถเข็นของเรามี มีอะไรบ้างนะ
มีไข่แล้วมีช็อกโกแลต
อ๋อ มีไข่แล้วก็มีช็อกโกแลต เอาล่ะ อืม ตอนนี้ก็ถึงเวลาต้องซื้อผลไม้แล้ว อยากกินสตรอเบอรี่มีขายไหมคะ อ๋อ มีสองลูกเหรอ สตรอเบอรี่ภาษาจีนว่ายังไงคะ
ชาเหมย
เฉาเหมย เฉาเหมยแปลว่าอะไรนะ
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่ อ่า ขอดูหน่อย ขอดูหน่อย ยกให้ดูหน่อย ว้าว สตรอเบอรี่ โอเคค่ะ เอาสตรอเบอรี่ด้วยหนึ่งผล เอ อยากกิน อืม ที่ร้านมีแตงโมขายไหมคะ
มี
แตงโม แตงโมขายยังไงครับ ลูกละเท่าไหร่เอ่ย
ห้าร้อยสิบบาท
โอ้โห ห้าร้อยสิบบาท โห แตงโมทำไมแพงจัง แตงโมภาษาจีนว่าอะไรนะ
ซีกว่า
ซีกวา ซีกวา แล้ว อืม แล้วภาษาอังกฤษล่ะครับ
มอถือแม่ก่อน
Watermelon แตงโมเนี่ยมันจะต้องมีเนื้อสีอะไรครับ
สีแดง
โอ้ เนื้อสีแดงไหน ไหนแบมือซิดูเนื้อสีแดง เอ๊ะ แตงโมสีแดง แล้วเม็ดของแตงโมจะเป็นสีอะไรนะ
สีดำกับสีขาว
สีดำหรือไม่ก็สีขาว แล้วเปลือกของแตงโมล่ะครับ
มีสีเขียวกับสีดำ
สีเขียวกับสีดำ อ๋อ เออ แล้วอย่างนี้ พ่อค้ารู้หรือเปล่าคะว่าภาษาจีนสีแดงเขาเรียกว่าอะไร
红色
อืม เรียกว่าอะไรนะ
红色
หงเซ่อ เอ แล้วสีเขียวล่ะคะ
绿色
绿色อืม สีเขียวภาษาจีนเรียกว่า绿色แล้วถ้าเป็นภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าอะไรนะ
Green
อะไรนะคะ
Green
Green โอเค แล้วเมล็ดแตงโม อ๋อ เม็ดแตงโมเนี่ยเขาเรียกว่าสี อืม สีอะไรนะ ช่วยคิดหน่อย
灰色
เฮยเซอร์ สีอะไรคะ
สีดำ
สีดำ ภาษาอังกฤษล่ะ
Black
Black เก่งจัง เอาละงั้นเอาแตงโมหนึ่งลูก โอ้ ตอนนี้รถเข็นของเรา มีของอะไรบ้างนะ
ไข่
กี่อย่างแล้วอะ
สี่ห้าอย่างด้วยเหรอ
สี่หรือเปล่า หรือห้า นับให้ฟังหน่อยครับ
หนึ่งสองสามสี่สี่แล้ว
มีสี่อย่างแล้วเหรอครับ อืม อยากจะกิน มีกล้วยขายไหมคะ
อืมมีด้วย
อืม โห ไหนดูซิกล้วยสีอะไรเนี่ย กล้วยสีอะไรคะ
เหลือง
สีเหลือง โอ้ย ชิมดูก่อนเหรอ หวานไหม
หวาน
หวานไหมครับ
หวานครับ
กล้วยภาษาจีนว่ายังไงครับ
เซียนเจียว
เซียงเจียว ว้าว กินกล้วยแล้วจะเป็นยังไง
แข็งแรง
จะแข็งแรงเหมือนอะไร
เหมือนฮัก
เหมือนฮักฮักทำท่าทำท่ายังไงครับ โอ้ ฮักเป็นอย่างนี้เหรอ โอเค โอเค ว่าแต่อืมกล้วยเนี่ยเขามีชื่อภาษาอังกฤษไหม เขาเรียกว่าอะไรนะ
อ่านั่นน่ะ
banana โอ้ยหอมไหมกล้วย
กล้วยหอม
กล้วย กล้วยหอม โอ้มีหน้าล่ะเขาก็เลยเรียกว่าเซียงเจียวใช่ไหมที่แปลว่ากล้วยหอม กล้วยเนี่ยเปลือกมันสีอะไรนะ
สี
ขอดูเปลือกหน่อย โอ้
เหลือง
สีเหลือง สีเหลืองภาษาจีนว่ายังไงนะ
วางเซอร์
อีกครั้งหนึ่งค่ะ
วางเซอร์
หวงเซอร์ หวงเซอร์คือสีอะไรในภาษาอังกฤษ
Yellow.
Yellow โอเค งั้นเราเอากล้วยด้วยนะ โอ้ ตอนนี้ตะกร้าของเราเต็มไปด้วยของกินเต็มไปหมดเลย เอาล่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปคิดเงินกัน ไปค่ะ คิดเงินนะคะ เอาละค่ะ คิดเงินให้ด้วย กล้วย
กล้วย
แล้วมีอะไรอีกนะที่ยังไม่ได้คิดเงิน โอ้ยกำลังคิดเงินอะไรอยู่คะเนี่ย
แตงโม
แตงโม แล้วก็มี
ไข่
ไข่ อ่า ไข่ โมอ๋ออันนั้นคืออะไรคะ
แฮมเบอร์เกอร์
อือแฮมเบอร์เกอร์
บ้านเปล่าใช่ไหม
ใช่
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต ครบหรือยังคะ
ครบแล้ว
ครบแล้วเหรอ โอเค กี่บาทคะทั้งหมด
สิบบาท
โห ซื้อหมดนี่ ราคาแค่สิบบาทเองเหรอ
ใช่
ถูกจังเลยร้านนี้ ได้ค่ะ ได้ค่ะ เดี๋ยวหยิบเงินก่อนนะ นี่ไงเงินของเรา นี่ค่ะเงิน โอเค
หนึ่งร้อย
อ่า รับเงินไปแล้ว
สิบบาท สิบบาท
สิบบาท
บวกเท่ากับ
เท่ากับเท่าไหร่ ตึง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 
ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาท โอ้โห ร้านนี้ขายของถูกจัง อ่า มีเงินทอนไหมคะเนี่ย
มี
มีเงินทอนไหมครับ โห พ่อค้าทอนเงินใหญ่เลย อ่า ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่นะ พูดว่ายังไง
จ้าเจียน
จ่ายเจียน
ฝากเพื่อนๆกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้กับน้องคุณด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย